ลูกค้าถามมากันเยอะว่าวิตามินซีคุณพาว3รสใหม่อะมันต่างกับรสเก่ายังไงไอ้รสเก่าที่มันมีส้มองุ่นพีชใช่ไหมเนี่ยที่ลูกค้ากินกันเยอะๆเนี่ยขายไปมากกว่า 5 ล้านกระปุกแล้วนะคืองี้สูตรใหม่อะค่ะพาวจะเพิ่มสารสกัดตัวหนึ่งที่ชื่อว่าตัวไบโอฟลาโวนอยด์นะคะตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนวิตามินซีที่คูณ 50 เท่าไปเลยก็คือจะเน้นเรื่องของผิวใสผิวเด้งกระชับเต่งตึงต้านแก่อ่อนเยาว์ต้านอนุมูลอิสระแบบจัดเต็มดังนั้นสูตรนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือมันแรงกว่าเดิมนะคะแล้วก็มันมาใน3รสชาติใหม่ก็มีรสลิ้นจี่รสแอปเปิลแล้วก็รสบลูเบอรี่3รสนี้เป็นรสที่พาวไม่อยากให้ลูกค้าพลาดเพราะว่ามันอร่อยมากๆโดยเฉพาะรสลิ้นจี่นี่ชอบมากกระซิบส่วนตัวเลยวันนี้ใครที่อยากลอง3รสใหม่พาวมีโปรพิเศษมาให้ลูกค้าเอาไปเลย3รสนี้จ่ายแค่เพียง850 บาทจากปกติ980นะลดให้แบบคุ้มๆแล้วไม่ใช่แค่ลดจ้ะเธอจ๋า ตัวนี้ฉันออกมาใหม่ มันเป็นตัวแครอทคอลลาเจน เป็นคอลลาเจนที่ดีกว่าเดิม ดูดซึมได้ไวกว่าเดิม ฉันจะแถมให้เธอไม่ใช่แค่หนึ่งจ้า คนอย่างฉันมันเล่นใหญ่อยู่แล้ว เธอเอาไปเลยค่ะ 3 ถังแบบนี้ 3 แถม 3 ทั้งหมด 6 ชิ้นในราคาเพียง 850 บาท ใครที่อยากได้วิตามินซีรสใหม่ ย้ำว่าอย่าพลาด เพราะว่ามันทั้งลด มันทั้งแถมแบบนี้ มันโคตรคุ้มลูกค้าจ๋า รีบสั่งด่วนจ้ะ